สิบ อันดับอาหารยอดแย่ที่สุดในโลก จัดอันดับโดย TasteAtlas TasteAtlas เว็บไซต์ที่รวมอาหาร รีวิว และจัดอันดับความนิยมด้านอาหารชื่อดังระดับโลก ได้จัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูอาหารยอดแย่ที่สุดในโลก จะมีเมนูใดบ้าง ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ สิบ สมาลาโฮปจากประเทศนอร์เวย์ สมาลาโฮปเป็นอาหารนอร์เวย์ตะวันตกแบบดั้งเดิมที่ทำจากหัวแกะ ซึ่งแต่เดิมจะกินก่อนเทศกาลคริสต์มาส โดยสมาลาโฮปใช้หัวแกะเป็นส่วนประกอบหลัก ที่ในปัจจุบันสงวนไว้สำหรับโอกาสพิเศษเพียงเท่านั้น โดยกรรมวิธีประกอบด้วยการนำหัวแกะมาแช่น้ำทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นนำเกลือน้ำตาลดินประสิวมาผสม และแช่หัวแกะไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วจึงนำไปต้มให้สุกมักจะเสิร์ฟพร้อมกับลูทาบากาบดกับมันฝรั่งต้ม พริกไทยขาว ลูกจันเทศ เนยและครีม อันดับที่ เก้า เพลลาดิลาดจากประเทศสเปน เพลลาดิลาดเป็นขนมสเปนชิ้นเล็กๆที่ประกอบด้วยอัลมอนด์บดห่อด้วยน้ำตาลแข็ง นอกจากนี้ยังมีถั่วสนหลายชนิดซึ่งเรียกว่าปิโนน เพลลาดิลาดมีลักษณะพิเศษคือมีเนื้อสัมผัสกรุบกรอบ มีรสหวานและมีรสถั่ว โดยเพลลาดิลาดจะเสิร์ฟตามประเพณีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในประเทศสเปน อันดับที่ แปด คานสโกรฟจากประเทศสวีเดน เมนูมื้อใหญ่ชิ้นนี้รังสรรค์โดยร้านอาหารเทรโครเนอร์จากเมืองเคลปเลปซิยอในประเทศสวีเดน ซึ่งอาหารจะประกอบด้วยพิซซ่าคานโซเน่ที่ยัดไส้ด้วยแฮมเบอร์เกอร์ พร้อมด้วยขนมปัง ท็อปปิ้ง น้ำสลัด และเฟรนช์ฟราย อาหารจานนี้เต็มไปด้วยแคลอรี่ เดิมทีที่ถูกคิดค้นขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะกินพิซซ่าหรือแฮมเบอร์เกอร์ หลังจากที่ดื่มหนักมาทั้งคืน อันดับที่ เจ็ด เจลลี่อิวจากประเทศอังกฤษ เจลลี่อิวหรือปลาไหลเยลลี่เป็นอาหารอังกฤษแบบดั้งเดิมที่มีต้นกำเนิดในศตวรรษที่ สิบแปด โดยส่วนใหญ่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของกรุงลอนดอน ในอดีตปลาไหลเป็นแหล่งอาหารที่ราคาถูกมีคุณค่าทางโภชนาการและหาได้ง่ายสำหรับชาวลอนดอน ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปในแม่น้ำเทมส์และปลาไหลกลายเป็นอาหารหลักสำหรับคนยากจนในลอนดอน ปลาไหลเยลลี่หรือเจลลี่อิวแบบดั้งเดิมมีกรรมวิธีสับปลาไหลเป็นท่อนวงกลมแล้วนำไปต้มในน้ำและน้ำส้มสายชูเพื่อทำน้ำสต๊อกปลาพร้อมลูกจันเทศและน้ำมะนาวก่อนจะปล่อยให้เย็น โดยปลาไหลเป็นปลาที่มีวุ้นตามธรรมชาติโดยกระบวนการปรุงอาหารจะปล่อยโปรตีนเช่นคอลลาเจนลงในของเหลวซึ่งจะแข็งตัวเมื่อเย็นลงจนกลายเป็นเยลลี่ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเติมเจลาตินเพื่อช่วยในกระบวนการนี้ด้วยก็ตาม สำหรับสูตรอาหารปลาไหลเยลลี่เป็นสูตรเฉพาะสำหรับร้านรวมไปถึงร้านค้าริมถนนอีกด้วยอย่างไรก็ตามสูตรดั้งเดิมสำหรับปลาไหลเยลลี่สไตล์วิกตอเรียนแท้ๆล้วนมีส่วนผสมและวิธีการปรุงอาหารที่เหมือนกันโดยจะแตกต่างกันไปตามสมุนไพรและเครื่องเทศที่ใช้ปรุงอาหารจานนี้เท่านั้นโดยปลาไหลเยลลี่มักจะเสิร์ฟพร้อมกับพายซึ่งเป็นอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมอีกชนิดหนึ่งและรับประทานกับน้ำส้มสายชูพริกหรือน้ำส้มสายชูหมอและพริกไทยขาวเพื่อเน้นรสชาติของอาหารให้โดดเด่นยิ่งขึ้น อันดับที่หก ปานีกามูซาจากประเทศอิตาลี ปานีกามูซาเป็นแซนด์วิชชนิดหนึ่งที่สอดไส้เนื้อลูกวัวอ่อนปอดและม้ามและบางครั้งก็เป็นชีส เป็นแซนด์วิชง่ายๆที่เป็นอาหารข้างทางหลักในเมืองปาเลโม เชื่อกันว่าปานีกามูซามีต้นกำเนิดในศตวรรษที่สิบห้า โดยแซนด์วิชเป็นที่ชื่นชอบของคนในท้องถิ่นและยังเป็นอาหารอันโอชะที่ต้องลองสำหรับทุกคนที่มาเยือนปาเลโม โดยปานีกามูซาโดยทั่วไปจะมีขายตามแผงขายของริมถนนที่กระจายอยู่ทั่วเมืองเรียกได้ว่าหากินได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียว อันดับที่ห้า ลูเทอร์เบอร์เกอร์จากสหรัฐอเมริกา ลูเทอร์เบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ที่ผสมทุกอย่างไปด้วยแคลอรี่ซึ่งคนที่เคยลิ้มลองอาจจะมองว่าอร่อยแต่ตัวขนมปังเป็นโดนัทเคลือบน้ำตาล ด้วยแคลอรี่มากกว่า หนึ่งพัน แคลอรี่ลูเทอร์เบอร์เกอร์จึงเป็นหนึ่งในเบอร์เกอร์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลกแต่รสชาติและส่วนผสมที่ลงตัวก็ช่วยชดเชยส่วนนี้ได้ โดยขนมปังเบอร์เกอร์แบบมาตรฐานจะถูกแทนที่ด้วยโดนัทเคลือบน้ำตาลหั่นบางๆซึ่งปกติจะเป็นคริสปี้ครีม นอกเหนือจากนั้นลูเทอร์ยังเป็นชีสเบอร์เกอร์ที่โรยหน้าด้วยเบคอนและมักเสิร์ฟโดยไม่ใส่ผักหรือเครื่องปรุงรสหลายคนเชื่อว่าลูเทอร์เบอร์เกอร์ถูกรังสรรค์ขึ้นที่รัฐจอร์เจียเมื่อพ่อครัวทำขนมปังแฮมเบอร์เกอร์แบบมาตรฐานจนหมดจึงหันมาใช้โดนัทแทน อันดับที่สี่ เยรูซามิคูเกล จากประเทศอิสราเอล เยรูซามิคูเกล เป็นอาหารรสเผ็ดที่ทำจากเส้นบะหมี่ปรุงสุกบางๆ และเคลือบด้วยน้ำตาลคาราเมล และจะมีส่วนผสมของไข่ น้ำมันมะกอก พริกไทย และเกลือ แล้วจึงใส่ส่วนผสมลงในกระทะแล้วอบจนอยู่ตัว เยรูชามีคูเกล สามารถอบในกระทะกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ เมนูนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบแปด โดยมีต้นกำเนิดในกรุงเยรูซาเล็ม และในปัจจุบันเมนูนี้ยังคงได้รับความนิยมและมีจำหน่ายตามร้านเบเกอรี่และตลาดริมถนน นอกจากนี้ยังเป็นอาหารจานหลักที่เสิร์ฟในวันถือบวชและวันหยุดอื่นๆของชาวยิว อันดับที่สาม เฟซิก จากประเทศอียิปต์ เฟซิกเป็นเมนูปลาดั้งเดิมซึ่งเป็นที่นิยมอีกเมนูหนึ่งของชาวอียิปต์ โดยจะใช้ปลากระบอกสีเทาแห้งแล้วหมักเค็ม ซึ่งกระบวนการทำปลาตากแห้งนั้นจะต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญที่เรียกว่าฟาซาคานี เนื่องจากถ้าหากเตรียมปลาได้ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษขึ้นมาได้ การหมักแบบดั้งเดิมจะนำเอาปลาเก็บไว้ในขวดโหลแก้วที่ปิดแน่น นิยมเสิร์ฟพร้อมกับหัวหอมสับละเอียด มะนาวฝานเป็นแว่น และขนมปังอียิปต์ อันดับที่สอง ฮาคาดจากประเทศไอซ์แลนด์ ฮาคาดแปลว่าปลาฉลามหมัก เป็นอาหารอันโอชะประจำชาติของไอซ์แลนด์อีกเมนูหนึ่งที่ทำจากเนื้อฉลามที่ผ่านการหมัก ได้แก่ฉลามกรีนแลนด์และฉลามบัตคิงที่ถูกควักเครื่องในออก จากนั้นนำมาหมักเป็นเวลา สองถึงสี่ เดือน แล้วนำไปแขวนไว้และปล่อยให้แห้งอีก สี่ถึงห้า เดือน หรือนำไปห่อด้วยแผ่นฟลอยด์แล้วฝังลงดินกลบด้วยหินก้อนไม้แล้วเผาไฟให้ร้อนและอุอยู่ข้างบนเป็นการอบ โดยใช้เนื้อดินเป็นการดูดซึมกลิ่นเหม็นออกไป ก่อนที่จะนำมากินเป็นอาหาร ปลาฉลามหมักจะมีกลิ่นคาวปลาและกลิ่นแอมโมเนียฉุนจัด แต่จะให้รสชาติที่ถูกปากหลังคุ้นชินแล้ว โดยทั่วไปเนื้อฉลามที่หมักแล้วจะถูกหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วเสิร์ฟพร้อมกับเหล้าท้องถิ่นที่เรียกกันว่าเบรนิวิน อันดับที่หนึ่ง อาหารยอดแย่ที่สุดในโลกได้แก่ แกงไตปลาจากประเทศไทย โดย TasteAtlas ระบุถึงแกงไตปลาไว้ว่า แกงปลาเนื้อหนาและมีกลิ่นหอมนี้มีต้นกำเนิดมาจากภาคใต้ของประเทศไทย ประกอบไปด้วยเครื่องในปลาหมักและเครื่องแกงรสเผ็ดที่ประกอบด้วยพริก ข่า กะปิ ขมิ้น หอมแดงและตะไคร้ ส่วนเครื่องเคียงต่างๆมักประกอบด้วยปลาแห้ง มะเขือยาวหั่นเต๋า หน่อไม้ ถั่วฝักยาว หรือผักอื่นๆ เนื่องจากความเข้มข้นและกลิ่นหอมฉุน แกงไตปลาจึงถูกรับประทานคู่กับข้าวสวย เป็นเครื่องเคียงได้ดีที่สุด เดิมทีแกงไทยนี้ปรุงด้วยปลาเท่านั้น และส่วนใหญ่ไม่ใช้กะทิ รับชมและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ